ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตรมหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ line at sign horomaster ครับ
สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตรมะเมียนะครับ ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ปัญหาหรือสิ่งดีๆของคุณในช่วงนี้มันจะมีแนวโน้มเป็นประมาณไหน เดี๋ยวผมบอกกล่าวให้คุณฟังในคลิปนี้นะครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับ ในดวงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างนะฮะที่จะมีทั้งเรื่องปวดหัวนะไปกับเรื่องดีๆนะฮะพร้อมๆกัน เหมือนกับว่าหลายอย่างในช่วงนี้เนี่ยมันมีมุมแบบมาลุมมาตุ้มนะนะเรื่องนู้นเรื่องนี้ทีเรื่องของคนนั้นทีเรื่องของคนนี้ทีอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับความกดดันนะครับจากคนรอบข้าง หรือเขาเรียกว่าคาดหวังกับเรานะครับผมให้เราอยากที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งอาจารย์มองว่าถ้าสมมุติว่าถ้าไม่เอ่อเหนือบ่ากว่าแรงจนเกินไปนะครับ อาจารย์ก็แนะนำว่าในห้วงระยะเวลาตัวจุดนี้ก็ทำไปเถอะ แต่สมมุติว่าถ้านะฮะคุณรู้สึกว่านะฮะเอ๊ะ ไม่โอเคนะไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ มีมุมที่จะมีปัญหาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็รู้จักในเรื่องเกี่ยวข้องกับการปฏิเสธไปก็คงไม่มีใครที่จะมาว่ากล่าวนะ รับหลังคุณนะครับผมตามนี้เนาะในดวงชะตาชีวิตในหลักโหราศาสตร์แล้ว ถ้าเรามองครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับจะทำอะไรก็ตามทีให้วางแผนทำให้จบเริ่มต้นโครงการหรืออะไรก็ตามทีในช่วงก่อนกลางเดือนพฤศจิกายนจะดีมากครับแต่ถ้าเลยหลังจากช่วงกลางเดือนนะครับผมพฤศจิกายนไปแล้วปุ๊บเนี่ยเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจอะไรก็ตามทีมันมีมุมที่จะมีข้อผิดพลาดได้ง่ายมากกว่านะครับผมนี่คือสิ่งที่ต้องบอกกล่าวให้คุณฟังในช่วงนี้นะครับส่วนในดวงนี้เนี่ยนะครับถ้ามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้ ภาพรวมของดวงชะตาชีวิตแล้วเนี่ยรายได้ยังมีเข้ามานะครับผมอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามุมในเรื่องเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยคุณในช่วงนี้ก็มีมุมที่ดีขึ้นตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นดวงแบบนี้ไม่น่ากังวลใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับรายจ่ายยังมีมุมของความ balance เกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะส่วนเรื่องของชีวิตส่วนตัวครับในดวงหลังจากนี้ไปเนาะต้องระวังไว้ในเรื่องของความรักมากๆนะใครที่ทำผิดนะครับจงรีบสารภาพซะปัญหาจะไม่เกิดขึ้นใครที่โกหกนะครับผมนะมีโอกาสที่จะโดนจับได้เพราะฉะนั้นคุณสมควรที่จะชิงนะตัดหน้านะสารภาพไปก่อนนะฮะจะเป็นการดีนะครับส่วนใครนะฮะที่คิดที่จะนะนอกลู่นอกทางนะกับแฟนคุณเนี่ยนะครับคิดให้ดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาเสียใจที่หลังไม่ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์เตือนแล้วไงปัญหาจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนะครับผมตามนี้นะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งหลักของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้นะครับก็สอบถามนัดหมายอาจารย์ภู่เป็นกรณีพิเศษได้นะฮะที่ line at sign horomaster นะครับส่วนใครนะฮะที่อยากที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตเสริมดวงนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่ line at sign เช่นเดียวกันนะครับเอาละฮะก็ขอให้คุณนั้นโชคดีมีความสุขและเราคงได้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสวัสดีครับ